สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube เพื่อนๆแฟนเพจ เพื่อนๆ Facebook เอาวันนี้จะให้อาหารเด็กๆนะครับ มาดูว่าเด็กๆหิวมากครับตอนนี้ ตาม นี่ครับเด็กๆเด็กๆที่อยู่ใน บ้านยังมาไม่หมดครับผม เนี่ยมีหลายสีครับ อันนี้เป็นไก่สีเบี้ยอ่าต่อสีเบี้ย เชื่องเชื่องนั้นทุกตัวเลยครับผม มากำลังมาครับตอนนี้หิวมากแต่ละตัว พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกัน มาซูมกันเลย มาซูมให้เห็นชัดๆกันเลยครับ อืม อันนี้เป็นสีเบี้ยครับ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นไก่ต่อสีเบี้ยอ่า เห็นไหมไม่เห็นไหมเห็นนะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงโอเค อันนี้ชุดสีเบี้ยครับ กำลังไก่รุ่นเดี๋ยวจะดูสีเต็มว่าจะเป็นยังไง อืม ตัวนี้ไก่กันโจ มีพวกไก่ไอ้ นี่ด้วยครับ วุ่นวายนิดนึงครับให้อาหารที่จะมาอันนี้ยังมีอีกครับ ตอนนี้ยังยังอยู่อ่าในป่า <laughs> ข้างบ้านอาจจะเป็นต้นไม้เยอะหน่อย มาดู ดูครับ มีประมาณสิบกว่าตัวครับผม เออเดี๋ยว เพื่อนเพื่อนรุ่นคนไหนชอบก็สอบถามได้เลย มาตามมาดูกัน เห็นไหม น่าจะเห็นเนาะ อ่าโอเค เนี่ย อันนี้ก็จะมีไก่พวกอ่าไก่ต่อครับ ไก่ต่อแต่ละตัวอ่านี่ อันนี้จะเป็นไก่เขาเรียกว่าไก่รสกอม อืมจะออกสีขาวๆลายๆหน่อย ไว้กำลัง พอดีเลยตัวนี้ อ่า เดี๋ยวก็จะมีไก่ ตัวนี้รสคอมเหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อนอืมหลายตัวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูทีละตัวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย อันนี้ดู ไก่ผมก่อนครับ ยังมีอีกหลายตัวครับยังไม่กล้าเข้ามา คุณวายหน่อยครับเย็นๆอยู่ไหนอยู่ โอ้ร้อน สีนี้สวยครับสีนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะสีนี้สวย มีไก่สวยงามทั่วไปด้วย ยังมาไม่หมด ผมขังก็หลายตัวแล้ว โอเคดูบรรยากาศรอบๆไปฟังๆครับ หูขาวก็ ขังอยู่ครับผม ก็ต่อหูขาวอันนี้พวกนี้จะดื้อ ผมก็จะจับขังไว้ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อย อ่าฝากติดตามด้วยนะครับผม กดแชร์กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ นะครับ